สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง After Work กันอีกแล้วนะครับ เช้านี้ตื่นมาก็พบกับดอกฟักทองซึ่งกำลังบานอยู่นะครับ เมื่อวานก็บานไปแล้วดอกหนึ่งนะครับแต่เป็นดอกตัวผู้วันนี้ ดอกที่บานก็เป็นดอกตัวเมียนะครับ ผมต้องการดอกตัวผู้เพื่อที่จะมาผสมนะครับแต่ดอกตัวผู้ ก็มาเหี่ยวไปซะก่อนนะครับ ผมก็เลยเดินหาอีกต้นก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งดอก สังเกตนะครับดอกฟักทอง ดอกตัวเมียจะมี ลูกอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ดอกตัวเมีย ส่วนดอกแบบนี้จะเป็นดอกตัวผู้ดอกตัวผู้ก็จะ ไม่มีลูกข้างล่างนะครับ ผมก็จะเอาดอกตัวผู้ มาผสมกับดอกตัวเมียนะครับ ในนี้นะครับ ก็จะมีเกสร ดอกตัวเมีย ที่รอรับการผสมนะครับ ผมก็จะเอาดอกตัวผู้มาป้ายแบบนี้ ป้ายแบบนี้นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ กินเองนะครับไว้ทานเองนะครับฟักทองผมปลูกไว้หลายรอบแล้ว ก็เลยค่อนข้างที่จะรู้วิธีการนะครับ ตามแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ นี่นะครับดอกดอกตัวผู้เกสรดอกตัวผู้ก็เอามาป้ายใส่ที่ อ่า เกสรดอกตัวเมียแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอดอกที่มันได้รับการผสมเดี๋ยวกลีบตรงนี้มันจะจะหุบนะครับ มันจะหุบเข้าแล้ว ก็รอดูนะครับว่า ถ้า ถ้ามันหุบแล้ว ลูกมันไม่ร่วงแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นนะแสดงว่า อันนั้นคือติดแล้วนะครับแสดงว่าเราผสมได้ผลนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ลูกเท่านี้นะครับอันนี้ นิ้วโป้งของผมเท่านี้นะครับวันนี้ วันนี้นับเป็นวันที่หนึ่งที่ ได้รับการผสมแล้วกันนะครับให้นับว่าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือสภาพของฟักทองที่ ผสมแล้ว ผ่านไปสามวันนะครับ อันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ ลูกโตขึ้นมาก เกือบจะเท่ากำปั้นแล้วนะครับนี่ เปรียบเทียบกับกำปั้นนะครับ นี่นะครับ มันก็จะพองขึ้นพองขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันแมลงวันทองนะครับมาต่อย ลูกฟักทองผมก็ได้นำถุงก๊อบแก๊ปมาห่อไว้แบบนี้นะครับ ถุงนี้ผมก็ได้เจาะรูนะครับเจาะรูเล็กๆเอาไว้เพราะว่า เวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีน้ำไอน้ำอยู่ข้างในนะครับเพราะว่า ลูกฟักทองมันจะคายน้ำออกมา ขนาดเจาะรูแล้วก็ยังมีน้ำอยู่นะครับเราก็ต้อง มาเช็คบ่อยๆนะครับถ้ามันมีน้ำข้างในกลัวว่า มันจะเป็นเชื้อรานะครับ ตรงนี้ก็มีอีก ลูกหนึ่งนะครับมีอีกดอกหนึ่งนะครับยังไม่บานนะครับ ดอกนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวมันบานแล้วผมจะผสมอีกดอกหนึ่งนะครับ กะว่าจะไว้สัก สองลูกนะครับ สำหรับฟักทองต้นนี้ วันนี้มีดอกตัวผู้บานเพิ่มมาอีกสองดอกนะครับแต่ยังไม่ดอกตัวเมียยังไม่บานก็เลยยังไม่ได้ผสมนะครับ สำหรับฟักทองต้นนี้ผมก็ปลูกในกระสอบแบบนี้นะครับให้ดู วิธีการนะครับ เพราะว่าดิน ปัญหาเรื่องดินไม่ดีนะผมก็จะ ผสมดินใส่ในกระสอบแล้วก็ เอาเม็ดฟักทองมาหยอดใส่ในนี้ สามสี่ เม็ดนะครับเม็ดไหนไม่สวยมันงอกขึ้นมาแล้วต้นไหนไม่สวยก็ถอนทิ้งนะครับต้องตัดใจถอนทิ้ง นี่ พอผ่านไปนะครับมันก็จะมีแขนงแตกออกมาแบบนี้นะครับนี่เป็นแขนง แขนงแตกออกมา ไหนนะ ออกมาสองแขนงนะครับ โน่นอีกอันหนึ่งนะครับแต่เป็นแขนงเล็ก ตัวนี้จะ ตัวนี้จะใหญ่นะครับนี่ ถ้าใหญ่ขนาดนี้นี่ ผมจะเก็บไว้นะครับเดี๋ยวมัน เดี๋ยวแขนงนี้มันก็จะกลายเป็นต้นใหม่ ตอนนี้นี่นี่นะครับมีรากลงไปในดินแล้ว มันก็จะช่วยกันหาอาหารนะครับ เดี๋ยว มันก็จะ แขนงที่ไปกับพื้นนะมันจะงอก มีรากงอกออกมานะครับ มีรากงอกออกมาเพื่อหาอาหารนะครับ ถ้ามันมีแขนงแตกออกมาจาก กิ่งที่มัน อยู่บนค้างนะครับ ผมก็จะต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารนะครับ ส่วนแขนง ที่มันไปกับพื้นแบบนี้เนี่ยมันสามารถหาอาหารเองได้นะครับ เดี๋ยวพอมีรากขึ้นเยอะๆเนี่ย สามารถตัดตรงนี้ได้นะครับ ตัดตรงนี้มันก็จะไม่ตายแล้วมันก็จะกลายเป็นต้นใหม่ ผมเคยลองแล้วนะครับ พอมันมีรากงอกเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะตัด ตัดเพื่อให้มัน ไม่แย่งอาหารจากต้นแม่นะครับต้นแม่ก็ให้มันเลี้ยงลูกไป ส่วนต้นนี้แขนงนี้ ก็ให้มันกลายเป็นต้นใหม่นะครับ อันนี้เป็นแขนงที่มันงอกออกมานะครับ งอกออกมาจากต้นต้นเดียวกัน ก็คือ ตรงนู้นนะครับโคนอยู่ในถุงนะครับ โคนของต้นนี้ก็คืออยู่ในถุงมันจะงอกออกมา สองแขนงนะครับมีแขนง ที่อันเล็กๆมันจะงอกออกมาสองแขนงนะครับมี ตัวนี้อวบ อวบใช้ได้เลยนะครับแต่อีกอันนึงนะครับนี่ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดทิ้ง เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับมันจะแย่งอาหาร ตอนนี้ผมก็ปลูกเพิ่มอีกนะครับนี่ กำลังพากันงอกเลยนะครับ พอดีผม ทานฟักทอง เสร็จแล้วก็เก็บเม็ดเอาไว้ แล้วก็เอามา จิ้มจิ้มลงไปไว้ในดินแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวพอมันโตสักพักเดี๋ยวผมจะเลือกเอานะครับต้นที่แข็งแรงที่สุด เก็บไว้นะครับ นี่ยังไม่งอกก็มีนะครับยังไม่งอกก็มี ก็ปลูก เอาไว้ทานเองนะครับปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆนอกจากตรงนี้แล้วก็ยังมี นี่นะครับ ปลูกไว้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงไหนที่มีพื้นที่ว่างๆผมก็จะ เอาเม็ดมาหยอดไว้นะครับ ตรงนี้ก็มี นี่นะครับก็ กำลังจะโตนะครับ ส่วนต้นนี้นี่ จะรอดหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่า ดูเหมือนมันจะแค่ๆนะครับ ต้นนี้ เม็ดนี้ก็กำลังงอกขึ้นมานะครับ ถ้ามีพื้นที่ว่างตรงไหนผมก็จะเอาเม็ดมาหยอดไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นดินเหนียวนะครับดูดินซะก่อน ดูดินซะก่อนตอนนี้ผมปรับแล้วปรับสภาพแล้ว เอานั่นเอานี่มาทิ้งใส่ เอาซาก อินทรีย์วัตถุนะครับพวกใบไม้ใบอะไรมาทิ้งไว้ มันก็จะทับถมกันแล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นดินนะครับหน้าดินนะครับตรงนี้แต่ข้างล่างก็ยังเป็นดินเหนียวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้นี่ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้แล้วก็เม็ดนั้นกำลังงอกออกมา เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับวิธีการผสมเกสรฟักทอง ก็เป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าดอกไหนคือตัวผู้ดอกไหนคือตัวเมีย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำตามที่ผมสาธิตให้เพื่อนๆได้ดู แบบนั้นเลยนะครับ ก็จะสามารถผสมเกสรได้เองแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ